น้องจ้า ลูกหลานบ่อยู่มื้อนี้ เขาพากันไปเที่ยวเบิดแล้ว ยายก็เฮ็ดกับข้าว ยายสิเฮ็ดหมูหวาน ทอดเสร็จแล้ว นี่ แจ้งบ่บุ ยายทอดน้ำมันหน่อยๆ ผ่อนไฟลงแล้ว แล้วยายก็เคี่ยวน้ำตาล บ่ใส่หวานหลายดอก หัวแก๊สข้างนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วก็ได้บุ เอาละมั้ง บ่เฮ็ดให้มันแห้งคักดอก เขาไปเที่ยวเบิดแล้ว ถิ่มแต่ตากับยายไว้ กับลูกชายหล่า สามคน พักน้ำมันไว้ก่อน หันมาทางนี้ก่อน ไฟแก๊สสิเบิดละมั้งนี่ แดงฮ้อนๆ ล่ะ ยายก็เลยจะมาทำหมูหวาน หาหม่องสิตั้งกล้องก็บ่มีพี่น้องจ๋า เคี่ยวน้ำตาล บ่ใส่หลาย บ่หวานคักดอก เฮ็ดพอเป็นฮูปว่ากลมกล่อม เอาละ เอาหมูลงไปเลย ยายเฮ็ดบ่ยากดอก สูตรของยาย ผัดไป ผัดไป บ่ให้มันหวานคักดอก มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวแบบบ่ยากดอก ยายก็สิผัดผัก ผัดผักน้ำมันหอย แล้วก็เฮ็ดน้ำพริก นี่ล่ะสูตรของยายโจมง่ายๆ พี่น้องเอ๋ย <laughs> เฮาก็หมักหมูหมักหยังใส่พริกไทยดำ ใส่กระเทียมนิดเนาะ เงี่ยงเดียวน้อยๆ แล้วก็หมักใส่หมู ซอสเสิร์ช เหยาะน้ำปูน้ำปลาตามเฮาชอบ ผงชูรสน้ำตาล เหยาะลงไปในเนื้อ หมัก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  แล้วก็ทอด จบแล้วนี่ เสร็จแล้วพี่น้องนี่ เอาส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิซึมเข้าเนื้อ เพราะว่ากระทะมันแห้งแล้ว ส่ำนี้